อ่ะสวัสดีค่ะนะคะ ก็มาดูวันนี้นะคะ พามาดูตารางค่าความจริงที่พวกเรายังจำไม่ได้นะคะ มาดูตารางค่าความจริงกรณีสองประพจน์นะ ฉะนั้นเนี่ยเราจำแค่นี้ก็ได้ ฉะนั้นมาดูประพจน์แรกนะคะอ่ะครูให้เป็นกรณีเป็นจริง อันนี้จริง จริง เท็จ เท็จนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น เท็จ จริง เท็จ จริง ดูสองอันนี้นะ มาดูเลยตารางแรก นิเสธ P นิเสธตัวไหน จะเป็นตรงข้ามกับอีกตัวหนึ่งถ้านิเสธจริงก็เป็นเท็จ นิเสธเท็จก็เป็นจริง มาดู Q เอาไม่ใช่ Q P นิเสธ P นิเสธจริงได้เท็จ นิเสธจริงได้เท็จ ถ้านิเสธเท็จได้ จริง นิเสธเท็จได้ จริง เห็นไหมคะ ดูนะ อ่า หนูดู หนูดูด้วยว่าเนี่ยเราทำคอลัมน์ตัว P P อยู่ ต่อไปมาดูเชื่อมด้วย และนะคะครูบอกหลักๆเลย และต้องเป็นจริงทั้งสองอ่ะ ต้องเป็นจริงทั้งสองถึงจะเป็นจริง ฉันรักเธอ และเธอก็รักฉัน เราถึงจะเป็นแฟนที่รักกัน โอเคไหมอ่าฉะนั้นมาดู จริงและจริงได้จริงนะคะ จริงและเท็จได้ เนี่ย ต่างกัน ไม่ได้นะคะ ก็จะเป็นเท็จ อันนี้เท็จและจริงก็เป็นเท็จนะคะ เท็จและเท็จก็เป็นเท็จ ฉะนั้นการเชื่อมด้วยและต้องเป็นจริงทั้งสองถึงจะได้จริง โอเค ต่อไปมาดูเชื่อมด้วย หรือนะคะ เชื่อมด้วยหรือมาดูอันแรก หรือจริง หรือจริงก็ได้จริงคำว่าหรือเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้แล้วนะคะ จริงหรือจริงได้จริง ถ้าเป็นจริงหรือเท็จ เห็นไหมคะมีจริงหนึ่งตัว ก็จะได้จริง กรณีที่สามเท็จหรือจริง ก็มีจริงหนึ่งตัว ก็ได้จริง ต่อไปกรณีที่สี่เท็จหรือเท็จไม่มีจริงเลย ก็ได้เท็จโอเคไหมคะอ่าเห็นไหมจำไม่ยากสองตัวเนี้ยไม่ยาก ฉะนั้นมาดูตัว ถ้าแล้ว ถ้าแล้วหลักการจำของครู ครูบอกว่า นัดแฟน อ่าถ้านัดแฟนนะคะ ดูนะ ถ้า อ่า เอาเอาปกติก่อนก็ได้ ถ้าจริงแล้วจริงได้ จริง ถ้าจริงแล้วเท็จก็ได้ เท็จนะคะ ถ้าเท็จแล้วจริง ก็ได้จริง ถ้าเท็จแล้วเท็จได้จริง จะเห็นได้ว่าถ้าแล้วเนี่ยมีหลักการจำครูบอกว่าถ้านัดแฟนแล้วแฟนมาเราดีใจเห็นไหมนัดแฟนให้เป็น P แฟนมาให้เป็น Q นัดแฟนให้จริงแฟนมาก็จริงเสียใจให้เป็นเท็จดีใจให้เป็นจริงนะคะดูถ้านัดแฟน แล้วแฟนมา เราดีใจ โอเคเป็นจริง ถ้านัดแฟนเป็นจริงแล้วแฟนไม่มาเป็นเท็จเราเป็นยังไงเสียใจและเดี๋ยวกลับไปมึงตายนะคะเสียใจ ต่อไป ถ้าไม่นัดแฟนแล้วแฟนเสือกมาอุ้ยประทับใจมากโคตรดีใจ นะคะแต่ถ้าเราแอบนัดกิ๊กต่อครูไม่แน่นะ อ่ะต่อถ้าไม่นัดแฟนแล้วแฟนมาแล้วแฟนก็ไม่มาเราก็ยังดีใจปกติโอเคไหมคะนี่สำหรับถ้าแล้วต่อไปมาดู ก็ต่อเมื่อลูกศรสองข้างถ้าแล้วอะลูกศรข้างเดียวต่อไปมาดูก็ต่อเมื่อหลักง่ายๆก็ต่อเมื่อสองข้างนี้ค่ะต้องเหมือนกัน ถึงจะได้จริงนะคะ จริงก็ต่อเมื่อจริงก็ได้จริง จริงก็ต่อเมื่อเท็จต่างกันต่างกันก็ต่อเมื่อก็จะได้เท็จ อ่า เท็จก็ต่อเมื่อจริงต่างกันอีกก็จะได้เท็จต่อไปเท็จก็ต่อเมื่อเท็จเหมือนกันสองข้างเหมือนกันก็จะได้ จริงโอเค นะคะโอเคฉะนั้นมาดูทวนอีกนิดนึง และจะเป็นจริงกรณีเดียวคือกรณีจริงและจริงส่วนหรือเป็นจริงหมดเลยถ้ามีจริงหนึ่งตัวเป็นจริงหมดเลยจะเป็นเท็จก็ต่อเมื่อเท็จและเท็จนะคะก็คืออันนี้ต่อไปถ้าแล้วก็เป็นเท็จกรณีเดียวกรณีถ้านัดแฟนแล้วแฟนไม่มาเราเสียใจ ต่อไปถ้าก็ต่อเมื่อลูกศรสองข้างเหมือนกันจริงจริงได้จริงเท็จก็ต่อเมื่อเท็จก็ได้จริงที่เหลือเท็จหมดนะคะนั้นลองไปท่องนะคะลองไปท่องเพราะถ้าหนูท่องไม่ได้หรือหนูจำไม่ได้หนูก็จะทำข้อสอบไม่ได้แล้วก็จะทำแบบฝึกหัดต่างๆที่เกี่ยวกับค่าความจริงไม่ได้ฉะนั้นฝากจำนะคะ